สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับนะ Free Mind วันนี้จะพูดถึงเรื่อง ลักษณะกรรมแบบไหนที่ทำให้ต้องไปเกิดเป็นชาวบังบดหรือชาวลับแลนะครับนะ โอเคนะครับนะ เท่าที่เราจะพอรับทราบมาคือชาวบังบดชาวลับแลเนี่ย จะเป็น กลุ่มคนที่ ติดในความดียึดดีถือดีนะครับนะ การรักษาศีลการรักษาความบริสุทธิ์อะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยนะ เคร่งครัดมากนะครับแล้วก็ ปฏิเสธ กีดกันหรือว่า ไม่ยอมรับในสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายในภาคส่วนอื่นที่ไม่ดีเหมือนตนอะไรเงี้ยนะ ยึดดีถือดีนะครับนะ คนที่ดำเนินไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายตายลงไปปุ๊บมันจะเกิดไปเป็นบังบดนะครับ ก็จะเป็นภูมิหนึ่งที่แบบเรียกว่าถูกปิดบังจากสังวัฏไว้ไม่เห็นนะครับ นะก็มีชีวิตอยู่ในหมู่เหล่าตนเองนั่นแหละ นี่เป็นพบเป็นสรรพสัตว์ไหมเป็นนะครับ ก็ติดขัดข้องคาอยู่ในตัวเองเหมือนเดิมนะเหมือนกันนะ บางบทเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะเต็มไปหมดนะครับนะยิ่ง อย่างผมไปโปรดหลายที่นะครับอย่างที่ภูลังกา ข้างบนก็เป็นเมืองบางบทนะครับ เป็นเมืองใหญ่เหมือนกันใหญ่เหมือนกันนะ ที่ภูพานก็มีเมืองใหญ่ นะครับบางบทนะครับ ก็อยู่ตามป่าเขาอะ อย่างเงี้ยนะบางบทนะครับเต็มไปหมดเลย บางวัดที่ไป มีบางวัดเหมือนกันนะที่สร้างก็คือ เป็นเมืองบางบทเมืองบาดาลเนี่ยรวมกันอย่างเงี้ยอยู่ที่ นะคือคนทั่วไปอยู่ไม่ได้ครับต้องสร้างวัด ล้อมเอาไว้หรืออะไรเงี้ยนะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเนี่ย คือการที่แบบใครที่เคร่งในศีลมาก รักษาความดี อะไรเงี้ยนะ แล้วก็แบบเอาแต่พวกตัวเองไม่เอาคนอื่นเนี่ย กรรมเหล่านี้มันจะทำให้เกิดเป็นบังบด นะตอนตายลงนะ บางบทก็ ไม่ได้หลุดพ้นนะ <laughs> ก็ไปเรียกเหมือนกับไปเสวยในสิ่งที่ตัวเองเรียกว่า ยึดเอาไว้นะครับหรือว่า คาดหวังเอาไว้นะครับก็ไปอย่างนั้นเลยนะ มันไปรวมกันนะคนดีๆไปรวมกัน แล้วก็ไปติดนะครับ แต่ว่าที่ผมไปโปรดหลายที่บางบทก็ ผ่านญาณมาขอขมากรรม คือกรรมที่มันยึดดีถือดีปฏิเสธต่อสังสารวัฏทั้งหลายเนี่ยนะ ทำให้ไปติดอยู่มันเขตแดนพิเศษการใช้กรรมนะครับ นะพอ บางบทพอหมดอายุไขก็ต้องมาเกิดเหมือนเดิมวนเวียนนะครับ วนเวียนจนกว่าจะคลายจากความยึดติดของตัวเองนะ โอเคนะวันนี้สั้นๆนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ตอนคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ